คนที่เขาอยู่ได้ด้วยตัวเองอะเป็นหลักแบบเอาสัก เจ็ดแปด ปีขึ้นไปนะภูมิคุ้มกันเขาแน่นแล้ว เขาไม่มาคว้าอะไรง่ายๆหรอกเดี๋ยวเขาพลาดไปแล้วเขาก็เริ่มต้นใหม่ได้เขาเซตใหม่ได้เขาไม่ได้ใช้หลักตรรกะเหตุผลพลาดแล้วพลาดเลยรักไปแล้วถอนตัวไม่ได้ไม่มีสำหรับคนที่เขาอยู่ด้วยตัวเองได้รักตัวเองเป็นเขาไม่ใช้ตรรกะนี้ค่ะเขามีแต่ว่าอะไรไม่ใช่ก็ปล่อยอะไรไม่ใช่ก็วาง อะไรเป็นทุกข์ก็อย่าไปยุ่งกับมัน ใช้ชีวิตให้มีความสุขเพราะว่ามันผ่านจุดของการเรียนรู้ทุกอย่างมาหมดแล้วไงความรักเรียนรู้ความผิดหวังเรียนรู้ความสมหวังความเหงา เรียนรู้สัจธรรมแก่นแท้ของชีวิตอะว่ามันคืออะไรอะไรก็ไม่มีความสุขเท่าความสงบอีกแล้วเวลาที่ใจเราสงบอะมันจบทุกอย่าง จบทุกปัญหาจบทุกความฟุ้งซ่านบางครั้งความทุกข์ความฟุ้งซ่านทั้งหลาย มันอยู่ที่ใจจริงๆถ้าแก้ที่ใจได้ก็คือจบ ไอ้ที่มันทุกข์กันอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะว่ามันใจมันไม่แก้ไงแก้ไม่ได้